สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟครับเป็นประจำทุกวันกับมวยเด็ด ป.หนุ่ยนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันศุกร์ที่ 28 สิงหาคม 2563 จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกมวยมันวันศุกร์นะครับถ่ายทอดสดทางช่อง True4U 24 นะครับเริ่มแข่งขันก็ 18.00 น.เป็นต้นไปนะครับคู่ที่ 1 ถึงคู่ที่ 4 ส่วนคู่ที่ 5 ถึงคู่ที่ 8 นี้จะถ่ายทอดสดทางช่อง Facebook Live มวยเด็ด 789 นะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักในรายการครับนั่นก็คือ 5G Bet 11 เว็บกีฬาที่มาแรงเว็บกีฬาที่ทันสมัยเว็บเดียวจบครบทุกเกมกีฬาเว็บที่มีเกมกีฬาพื้นบ้านมากมายต้องยกให้ 5G Bet 11 แอดไลน์มาที่ 5G Bet 11 ไม่ทำให้ท่านผิดหวังแน่นอนนะครับเล่นง่ายจ่ายจริงต้อง 5G Bet 11 นะครับไปดูคู่ที่ 1 ในรายการศึกมวยมันวันศุกร์นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฟ้าประธานดาบรันสารคามครับนักชกจากเมืองขอนแก่นนะครับวันนี้เจอทางด้านปราบปราม โชติบางแสนหรือปราบปรามทีเด็ดโล่เงินเก่านะครับนักชกจากจังหวัดศรีสะเกษชกกันที่พิกัด117 ปอนด์มวยคู่นี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านปราบปรามโชติบางแสนนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยนอนุวัฒน์ยิมจังหวัดชลบุรีของเสี่ยยะนอนุวัฒน์ยิมนะครับโดยมีเสี่ยโชติบางแสนนี่เป็นคนบำรุงถึงอยู่แล้วครับจัดไปอย่าให้เสียแถมมีอัดฉีดให้อีกครับคู่ที่1ในรายการวันนี้ออกไปที่ทางด้านปราบปรามโชติบางแสนนะครับแล้วก็ไปต่อคู่ที่2ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านดาวมงคล พอเพชรมากคงนะครับนักชกจากสุราษฎร์ธานีนะครับวันนี้เจอทางด้าน ปานเพชรอปิติศักดิ์นักชกจากเมืองร้อยเอ็ดชกกันที่พิกัด129 ปอนด์มวยคู่นี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านปานเพชรอปิติศักดิ์นะครับผมมองว่าทางด้านดาวมงคลพอเพชรมากคงนี้เหลือเวทีไปนานห่างเหินจากเวทีไปเป็นปีสภาพร่างกายระบบหายใจนี่เป็นรองแน่นอนคู่ที่2ในรายการผมออกไปที่ทางด้านปานเพชรอปิติศักดิ์ครับฝีมือดีเก่าเก๋าเกมนอกได้ในมีวันนี้เอาอยู่ครับคู่ที่2ในรายการจัดไปอย่าให้เสียปานเพชรอปิติศักดิ์นะครับแล้วก็คู่ที่3ในรายการครับวันนี้เป็นการพบกันระหว่างทางด้านจอมโหดชอเกตวีนานะครับนักชกจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับวันนี้เจอทางด้านใบไผ่โยธารักษ์มวยไทยหรือใบไผ่เกียรตินดีนะครับนักชกจากภูเก็ตนะครับวันนี้มาชกกันที่พิกัด135 ปอนด์มวยคู่นี้นะครับผมมองว่าทางด้านใบไผ่นี่เสียเปรียบรูปร่างช่วงชกอาวุธหนักอาวุธแรงก็จริงครับแต่ว่า มากยกเข้าไปปลายยกนี่มีแผ่วมียุบเหมือนกันครับคู่ที่3ในรายการผมออกที่ทางด้านจอมโหดชอเกตวีนาเพราะว่าทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเพชรปตอย่านแจ้งวัฒนะนี่นะครับโดยมีหมวดยอดนะครับ วีรยุทธ์นะครับ ร้อยโทวีรยุทธ์ดูแลอย่างใกล้ชิดและก็อาจารย์ชเวงศักดิ์เกตวีนาดูแลอีกครั้งหนึ่งครับมองว่าไฟนี้มาแจ้งเกิด หมวดยอดเพชรปตอนี่เห็นว่าจะขายรถถังมาเล่นเลยครับไฟนี้คู่ที่3ในรายการผมออกไปที่ทางด้านจอมโหดชอเกตวีนา5ดาวจัดไปให้เสียนะครับแล้วก็มาถึงคู่ที่4ถ่ายทอดสดทางช่อง True4U นะครับเป็นการพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับระหว่างชูเจริญดาบรันสารคามกับธนนชัยศิษย์สองพี่น้องหรือราชานนท์นะครับชกกันที่พิกัด144 ปอนด์มวยคู่นี้นะครับทางด้านชูเจริญดาบรันสารคามเคยเตะก้านคอธนนชัยราชานนท์หรือศิษย์สองพี่น้องนี่มาแล้วที่ลุมพินีครับ ไฟล่าสุดเลยนะครับ ก็ชนะมาไฟนี้ธนนชัย ศิษย์สองพี่น้องคาใจก็เลยขอสางแค้น ในพิกัด144 ปอนด์การฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยศิษย์สองพี่น้องร่างกายดีวันนี้มาฟิตเปี้ยไม่ประมาทก็เกียเกินพอครับมวยคู่นี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านธนนชัย ศิษย์สองพี่น้องหรือธนนชัยราชานนท์นะครับคู่เอกในรายการถ่ายทอดสดนะครับวันนี้จัดไปอย่าให้เสียครับ5ดาวครับ แล้วก็ไปต่อกันที่ช่องถ่ายทอดสดทางช่อง Facebook Live กันเลยนะครับทางมวยเด็ด789ครับนำเสนอครับ ครับมาต่อคู่ที่5ในรายการนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง Facebook Live มวยเด็ด789นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านช้างมงคลสารฝันกีฬานาทวีนะครับวันนี้เจอทางด้านโคราชเล็กเสน่ห์ลักทัวร์นะครับชกกันที่พิกัด104 ปอนด์มวยคู่นี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านโคราชเล็กเสน่ห์ลักทัวร์นะครับมวยฝีมือดีเก่าเก๋าเกมเหลี่ยมตัวดีวันนี้น่าจะเอาตัวรอดไปได้นะครับคู่ที่5ในรายการผมออกไปที่ทางด้านโคราชเล็กเสน่ห์ลักทัวร์นะครับแล้วก็มาถึงคู่ที่6ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรวานอนดาบเลศปาปสนะครับวันนี้เจอทางด้านมวยฝีมือดีอย่างสามพยาเพชรยินดีคาเดมี่ชกกันที่พิกัด114 ปอนด์มวยคู่นี้นะครับผมออกไปที่ทางด้าน เจ้าสามพยาเพชรยินดีคาเดมี่เนื้อตัวดีฝีมือดีเหลี่ยมตัวดีและก็การฟิตซ้อมดีและก็ซ้อมอยู่ที่ค่ายใหญ่วันนี้สภาพร่างกายมาฟิตเปี้ยเต็มร้อยแน่นอนนะครับคู่ที่6ในรายการผมออกไปที่ทางด้าน สามพยาเพชรยินดีคาเดมี่นะครับแล้วก็มาถึงคู่ที่7ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรนิรันดร์ดาบรันสารคามนะครับวันนี้เจอทางด้านก้าวไก่ช5พยัคฆ์หรือก้าวไก่อีสานไฟติ้งหรือก้าวไก่ นกแก้วรีสอร์ทนะครับชกกันที่พิกัด 125 ปอนด์มวยคู่นี้นะครับทางด้าน เพชรนิรันดร์ดาบรันสารคามนี่เก่าเก๋าเกมนอกได้ในมีฝีมือดี และก็เข่าในดีกว่าครับส่วนก้าวไกลช.5 พยัคฆ์นี่เป็นมวยบู๊แหลกลานเตะขาต่อยหมัดทรหดอดทนแต่ถ้าว่าเชิงมวยเป็นรองเข่าในเป็นรองมวยคู่นี้ผมออกไปที่ทางด้านเพชรนิรันดร์ดาบรันสารคามครับวันนี้ของตีสวยงามเกาะติดคิดตังครับแต่ถ้าว่ายืนคุยนี่ลำบากแต่ถ้าว่าเกาะติดนี่กินแน่นอนนะครับคู่ที่7ในรายการผมออกไปที่ทางด้านเพชรนิรันดร์ดาบรันสารคามครับให้ไป5ดาวครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับแล้วก็มาถึงคู่ที่8ในรายการซึ่งเป็นคู่เอกถ่ายทอดสดคู่สุดท้ายนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้าน เพชรงามเกียรติกำพลนะครับวันนี้เจอกับเด่นนาโพสอธัญลักษณ์ชกกันที่พิกัด135 ปอนด์มวยคู่นี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเพชรงามเกียรติกำพลเป็นมวยอาวุธหนักอาวุธแรงนอกได้ในมีเข่าในเหนียวแน่นครับอาวุธครบเครื่องและก็ยืนระยะมั่นคงครับคู่ที่8ในรายการผมออกที่ทางด้านเพชรงามเกียรติกำพลนะครับขอท่านโชคดีมีชัยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ฝากเว็บกีฬาดีๆ 5G Bet 11 เว็บกีฬาที่มาแรงเว็บกีฬาที่ทันสมัยเว็บเดียวจบครบทุกเกมกีฬาต้องยกให้ 5G Bet 11 นะครับเล่นง่ายจ่ายจริงนะครับจัดไปให้เสียนะครับโชคดีมีชัยกันทุกคนครับสวัสดีครับ